สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง KhaoNiew England นะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากเลยนะคะ คิดถึง ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็ วันนี้วันพฤหัสนะคะ พฤหัส จะบ่ายสามนะคะ บ่ายสามที่อังกฤษก็ ที่เมืองไทยน่าจะ4 ทุ่มนะคะ คุณแม่ก็ กำลังจะเดิน ไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆเลิกบ่ายสามห้านาทีอะนะ อังกฤษหนาวแล้วนะ ดูสิคุณแม่ใส่เสื้อ อันนี้ <laughs> เป็นเสื้อผ้าของ โรงเรียนนะคะ เมื่อวานเนี้ยน้องเอเวอริน เสื้อผ้าเปียกอะนะ ครูเลยเปลี่ยนให้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่เมืองไทยนะคะ ได้ยินว่า ยอดคนติดไวรัสก็ลดลงแล้วนะ เหลือหลักพันน่ะนะ ที่อังกฤษ วันนี้นะคะ ยอดติด 38,000 <laughs> ยอดติด 38,000 แล้วก็ ยอดคนตายอยู่ที่ 200 กว่าศพอะ รัฐบาลนะ บอกว่า คริสต์มาสเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่า ยอดติดมันยังเยอะนะ ก็ อาจจะล็อกดาวน์อีกเพิ่นว่า <laughs> หมอกับพยาบาลเฮ็ดงานบ่ไหวเพิ่นว่า กะยอดตายหลายอีหลีนะคะ บางมื้อก็หลักหน่วย บางมื้อก็หลักร้อยนะ แต่ว่าก็ยังถือว่าสูงอยู่ ตอนนี้อังกฤษ กลางเดือนพฤศจิกา คุณแม่ก็สิเว้าภาษาอีสานกับภาษาไทยสลับกันไปอะนะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะ เฮ้ย ได้ดูใบไม้ ใบไม้ร่วงนะคะ ดูสิ ใบไม้ร่วงเต็มเลย เดี๋ยวมันจะร่วงไป จนถึงนั่นแหละ ธันวา เดือนธันวา คือคริสต์มาสเนี่ยเป็นหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ฤดู autumn fall หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงอยู่นะคะ โอ้ย ย่างขึ้นหิ้วก็สิ เมื่อยนะจักหน่อย ค่ะ จะบอกว่า ตอนนี้นะคะ ปกติทุกปีนะคะ มันก็จะมีไอ้ ไข้หวัดอยู่แล้วอะเนาะ ตอนนี้ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้ง โควิด แต่ว่าก็คือเก่าอะล่ะค่ะ ตอนนี้คนอังกฤษก็ บ่ค่อยย้านไวรัสกันล่ะ เพราะว่า ถ้าติดแล้วก็รักษากันไป นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ ครอบครัวของ เพื่อนอดัมอ่ะน้องลูกชายนะคะ ก็ติดไวรัส เขาก็ติด2ครั้งนะคะ ครั้งแรก ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน อาการก็พอสู้ไหวอยู่ แต่เมื่อ2สัปดาห์ก่อนน่ะ เขาก็ติดโควิด ถามว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ก่อนฉีดวัคซีน นางบอกว่าไม่ได้ต่างกันอะไรกันเลย ดูสิพี่น้อง ดูสิ ใบไม้นะคะ เต็มเลย ค่ะ แป๊บเดียวนะคะพี่น้องกะ จะเข้าคริสต์มาสปีใหม่จะสิ้นปีอีกแล้วเนาะ คุณแม่กะ มาอยู่อังกฤษครบ 11 ปีแล้วเร็วมากเลย <laughs> มาอยู่ตั้งแต่ปี 2011 นะ 2011 นะ จะเข้าที่ 11 ปีแล้วล่ะ คุณแม่มาตอนพฤษภา บรรยากาศบ้านสไตล์อังกฤษแถวที่คุณแม่อยู่นะคะ ก็จะไม่มีแดดอย่างนี้แหละเงียบเหงา เหมือนตอนกลางคืนเลยเหมือน6 โมงเย็น เดี๋ยวนี้ก็4 โมงแลงนี่ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ เด็กน้อยก็เริ่มงงคือกันว่า เอ้า มามีทำไมมืดเร็วจัง <laughs> หน้าหนาวมันสิมืดเร็วเนาะ อันนี้ก็รถนอนนะคะ รถนอนข้างในมันก็จะเป็นเตียงนอนมีห้องน้ำมีห้องครัว เอาไว้เวลาไป holiday นะ บ้านสไตล์อังกฤษนะคะ คุณแม่นี่อยู่ลอนดอนใต้นะคะ ทางตอนใต้ เงียบเหงา แป๊บเดียว 11 ปีนะ ตอนคุณแม่มาอยู่ใหม่ๆกะ โอ้ย ปีแรกนี่คือหนาวมากเลย ขนาดคุณแม่มาช่วงไอ้ซัมเมอร์นะคะ <laughs> จะบอกว่ามาปีแรก ไม่สบายค่ะ ไม่สบาย เพราะว่าปรับกับอากาศไม่ได้ เป็นไข้ เป็นทอนซิลอักเสบนะคะ คุณสามีพาไปโรงพยาบาล ไปหาหมอ รอนานนาน <laughs> บ้านสวยมากเลยนะคะ บ้านสไตล์อังกฤษ อ่ะฮะ แล้วก็คุณหมอถาม แฟนคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ไหนลองเล่าให้ฟังสิว่าคุณเป็นอะไร เราก็บอกว่า เราอะเจ็บคอ เป็นทอนซิล <laughs> หมอไม่เข้าใจ <laughs> ฝรั่งเขาบ่เอิ้นทอมซินเด้ค่ะ เขาเอิ้นทอมโซ ทอมโซ <laughs> หมอก็บอกเออ แฟนเธอน่ะพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ให้คุณสามี เป็นคนแปลให้อะนะคะ อือฮึ ถึงบอกไงคะว่าภาษาอังกฤษน่ะสำคัญ ขนาดทุกมื้อนี่นะ คุณแม่มาอยู่11ปีแล้ว ก็ยังต้องศึกษากันเรื่อยๆนะ แล้วตอนนี้ก็ ลูก อยู่ป.1กับป.2ได้สอนการบ้านลูกเด้อค่ะ <laughs> ต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า บางเทื่อก็ มี แลบๆภาษาไทยออกมานำแต่ว่าลูกเรา สิเรียนบ่ทันหมู่ค่ะเราต้องสอนลูกเราเป็นภาษาอังกฤษนะ อือฮึเพราะว่าคุณสามีเพิ่นบ่ว่างอะนะ เพิ่นเฮ็ดงานหนัก เราก็มีหน้าที่ ดูแลติดต่ออิหยังเกี่ยวกับโรงเรียนเนี่ย จดหมายกิจกรรมต่างๆ ครูส่งมาคุณแม่ก็เป็นคนแปล บางทีเราก็สอนการบ้านลูกนะ ก็ได้เรียนรู้ไปนำอะนะคะ อือฮึ มาอยู่10ปีแล้ว <laughs> จากกินอาหารฝรั่ง กินชีสไม่เป็น เดี๋ยวนี้มักคักมักชีสเนี่ย มันก็เค็มๆมันๆนะ <laughs> แล้วก็ จากเว้าภาษาอังกฤษ ลิ้นมันแข็งนะเรามาอยู่ใหม่ๆลิ้นแข็งซุมื้อนี้ก็ ห่อลิ้นเป็น <laughs> ห่อลิ้นแลบลิ้นเป็น <laughs> ถ้าเว้าภาษาอังกฤษมันจะต้องห่อลิ้นแล้วก็แลบลิ้นนะ อือฮึ แล้วก็ อย่างโรงเรียนน้องของอดัมนะมันเป็นโรงเรียน non such ใช่ไหมคะ เราจะต้องพูดคำว่า ch นะ ถ้าไม่พูดเนี่ย มันจะเป็นนอนสัตว์บ่คะ <laughs> นอนสัตว์มันก็สิคนละแบบอะเนาะ ขนาดแบบว่า ทอทหารก็ต้องมี ชนะคะ ออกให้ชัดเจน ตอนคุณแม่มาใหม่ๆนี่คือว่า บ้านเรามันบ่แม่นแบบนี้เนาะ เราก็ต้องสะกด ทุกโตเลยค่ะ ซุมื้อนี้ก็ยังถือว่า พอสื่อสารได้ ไปหาหมอก็พาลูกไปหาได้บ่ต้องการคุณสามีค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ บรรยากาศแล้วนะคะให้ดู นี่ค่ะ เด็กฝรั่ง จะบอกว่า เด็กฝรั่งอังกฤษเนี่ยน่าสงสารนะคะ อากาศบ้านเขานะคะ หนาวขนาดใดก็ต้องไปโรงเรียน พุ่นน่ะเด็กอนุบาล เด็กอนุบาลเลิกละ สิบอกว่าตอนนี้นะคะ อังกฤษเนี่ย กลับมาเป็นปกติแล้ว ฝรั่งก็ใช้ชีวิตปกติ เขาบ่เคร่งครัดเกี่ยวกับการแบบว่าใส่หน้ากากอะนะ อือฮึ ตั้งแต่เก่าเนี่ยก็เขาก็เคร่งครัดตอนนี้รัฐบาลก็ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าส่วนมาก คนก็สิซื่อสัตย์น่ะนะคะว่า ลูกเราบ่สำบายเขาก็ แจ้งทางโรงเรียนไป ถ้าแม่น ลูกบ่สำบายก็ก่อนสิเข้าโรงเรียนก็ต้องไปตรวจโควิดก่อนนะคะ บรรยากาศนะคะ จะบอกว่าเวลามันสั้นๆนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณแม่ เข้าไปโรงเรียนแล้วคุณแม่จะ stop การไลฟ์สดนะคะ อันนี้ เห็นไหมบ้านหลังนี้ประกาศขายแป๊บเดียว ขายได้แล้ว เนี่ยหลังนี้นะ น่าจะประมาณอยู่ที่ 6-7 แสนปอนด์นะคะ 6-7 แสน ก็30 ล้าน บ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เป็นถนนเส้นหน้าโรงเรียนของ เด็กๆนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณแม่จะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่สะดวก เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ Hello. Yeah.
You good?
Yeah, you?
Are you going straight in or have you got to pick someone else up first?
Oh, yeah.
Bit too quick.
Hello. Hi.
How you getting on?
Hmm?
Enjoying it?
Yeah. Everything. One second. จบยังไงวะ มันติดตรงไหนวะ ปิด <laughs> ปิดบ่เป็นค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคได้